อ้วนนอนกระป๋องเลยเนี่ย
มันต้องอย่างนี้ดิใช่ไหมพี่จ๊อบ
มันเขี้ยว
ว่า
อื้อหือมันเขี้ยวนอนเนี่ย
พี่จ๊อบไปไหนวะ
อืม
อยู่อยู่
มันต้องอย่างนี้ใช่ไหมแบบตี้ประจำมากดออกไปเล่นกับตี้ประจำอย่างเงี้ยใช่ไหม เฮ้ยเอาไปยิวมีตัวเอา
ไหนอะ
กดวันแมนมา
แล้วมาคนเดียว
โอ้โหกระโดดบนเท้ายังไม่ถึงพื้นเลย
Help!
เฮ้ยเอา
ใครอ่ะ
Marked a location.
โดนขวายิงทางเดียวกับพี่จ๊อบเลยพี่จ๊อบพี่ยิวซ้ายพี่ยิวซ้ายเต็มเลยพี่ยิว
Watch out! Watch out!
วิ่งมา มีตัวนึงมีตัวนึง
Watch out!
ระวังหลังระวังหลังตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
Watch out! Watch out!
เดียว โอ้โหเต็มไปหมด โอ้โหเต็ม
โคตรจบอ่ะ
เต็มไปหมดแล้วหูฟังก็คือหลุด บ้าไม่ได้ยินเสียงเลยแป๊บนึง
อยากที่โม
ฟังให้นั่นน่ะ
อยากที่โม
บนไม่ชัด
เอาวันเดอร์มารวมจะไหวแล้วกูปวดหัวเลย พี่จ๊อบหน้าผมมาฝากทุบหน่อยนะ
มีตัว ไหว
เดี๋ยวบินไปให้เลย นี่เข้ามาข้างในแล้วมาดิ โอ้หมดละ
มาอีกแล้วเนี่ยหลังผมเนี่ยพี่
เฮ้ยข้างหลังอะ
Watch out!
ขอเรียกลูกไปนึง พี่ออกมา เยี่ยวรอครับ
นี่นี่ อย่าห้าวครับผม
รู้จักยาวาริวไหม
เปลี่ยนชื่อฉันอีก
ลงได้นะพี่จ๊อบ
ลงละ
ไอ
รถไม่ติดเหรอ
น้องรักผมอย่าเรียกว่าไอ
อื้อหือ
เอ้ยปักกี้มา
โดนผมโดนแม่งสวนผมนี่ขนาดเพิ่งลงรถนะเฮ้ย ขอบคุณของขวัญด้วยครับใครเอ่ย ใครส่งอะไรมาเอ่ย
Marked a location.
หัวใจส้มด้วยน้องอาร์มเหรอ
มีหรือเปล่า
ใครที่ไหนเขาทำเพลงว่าตัวเองนะ เฮ้ยมี
ไม่มี โอ้เต็มเลย
<laughs> อะไรวะเนี่ย ถ้าเป็นตี้เล่นเป็นนี่ล่วงหมดรถอะเราอะ
จริง
รถชนเฉย เติม make love ใช่ป่ะ
อืม
เฮ้ย ใครส่งอะไรมาโอ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
้เชิด
อุ้ยมี
น้องน้อง
เข้าหัวผมเลย
สามชั้นสามชั้น
ใครส่งไอติมแน่เลยเป็นเสียงตดอ่ะขอบคุณครับใครส่งไม่รู้แต่ขอบคุณไว้ก่อนนะ เสียงตดมีแค่ไอติมแน่
เฮ้ยทำไมพี่กระตุกวะ
ขอบคุณครับ นั่นจริงด้วย
อืม
ไอติมเนี่ยเสียงตด อะไรอ่ะ เฮ้ยมี
Watch out!
เจ้าระวัง
ฝั่งตรงข้ามมีนี่ใช่ปะ
ข้างบนอยู่ข้างบน
สวย
ข้างบนน็อกข้างบนน็อก
Watch out!
ขวาเนาะ เดี๋ยวบ้านเนี้ย
Watch out!
ข้างบนน็อกอะ สวย
ใครส่งไอติมมาครับขอบคุณครับ
โอ้ยตก
แน่นอนว่าเป็นไอติมแน่นอนเสียงดังพูดอะ
มีอะไรเหลือมั่งมีคูณหกไหม
คูณหกไม่มีพี่มีแต่คูณสาม
มีเอาดิมีอะไรมาแลกเอาคุณสี่มาแลกอะ กลับละ
ไหนอะใครวะ
นี่ไงตรงผมเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ยาวลิวพี่ยาวลิว พี่ยาวลิวหมันไส้ว่ะเฮ้ยหมันไส้ว่ะเฮ้
โอ๊ย อะไร อะไ
ทำไมพี่ยู
ย
ร
ยิงคมอะพี่ 5555
ยิงคนนี้ยิงคมน้องไม่เล่นกับน้องอาร์มคมอยู่แล้วเขาต้องแบกพี่ไง จริงป่ะพี่
ไออาร์มแซวได้แซวนะเดี๋ยวทุบให้
เฮ้ยทำไมพี่จะไปทุบน้อง ปะปะปะ
แปลกๆนะ
แปลกๆนะใช่
กลับมาแล้วใช่ไหมกลับมาแล้วใช่ไหมกลับมาจากงานแล้วใช่ไหม
ยัง อยู่งานแล้วนั่งดูได้บอกนะน้องแอม พี่เข้าข้างน้องสุดแล้วว่าน้องเป็นน้องรักพี่โอเคป่ะ
บล็อก
เฮ้ย
บล็อกทั้งพี่ทั้งน้องอุ้ยเสียงเดิน
เฮ้ย
Watch out!
walking bot and enemy
เงียบจังวะ
ในบ้านนี้แหละสิมอยู่ รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่บอก
DBS พี่จ๊อบ
I got supplies.
วง วงวงอาร์ม
คูณ 8M ได้ยัง
อะไรวะ ไม่มีรถ
อืมยัง
แล้วมา
Watch out!
โอ้ยเต็มเลย
อุ้ย
อืมเต็มเต็ม แตก
ทุบได้ไหม
ชุบไม่ได้
ยัง
หลังมา ไปนู่นเว้นระวังหลัง
Watch out!
มันมีชุบตัวเองทั้งสองตัวเลย
อยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย
Watch out!
หลังก็มีนะ
หลังบ้านชุบตัวเอง
หลังหายไปเลยเหรอ
หลังบ้านหน้าผมน็อก
หลังกองฟางหลังรองหลัง
Marked a location.
กองฟาง
วู้
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ได้แบบเห็นนะป่ะ ไม่เอาแล้วครับ ผมย้ายมาเล่นอีกที่หนึ่งไง
ตายเลยปะ
ยังมี อยู่หลังบ้านแหละ ผมย้ายมุมเล่นไงพี่นะ
หลังกองฟางตัวนึง
เห็นแล้ว ว่ามันแอบว่ะ ไม่มันไปทางนู้นละมุมนู้นละ
Watch out! Watch out!
หลังออกฟางมีเหรอ
มัน มีพี่
เฮ้ย
ตัวนึง
หลังออกฟางเนาะ เหลือตัวเดียว เหลือหลังบ้าน
อุ้ยเจ็บนะเนี่ย
หมด
หมด
โอ้โหไม่ได้คิวสักตัวเลยเว้ย โดนไอ้ตัวนี้แหละทำเสียเซลล์เลยลั่น
มันมีรถ มันมี
ไม่โดน
Watch out!
รถไฟอ่ะรถสองอ่ะ
หัวเลยนะโดนเกาะ
พี่เห็นเลยไหม
ครับครับเห็น ไม่โดนเลยครับ พี่ยังไม่โดนเลยครับน้อง สวย เพื่อนมันอะ
ฉันจะกิ้งมาแล้วฉันจะกิ้งมาแล้ว แล้วพี่จ๊อบบอกเห็นรถตรงไหนพี่จ๊อบ
ตายมาก
ไม่ได้เห็นรถพี่บอกเนี่ยพี่เห็นไอ้ตัวนี้
พี่เยาวริวพี่เจ้าเขาเรียกชื่อพี่
พี่ยาวลีม
เออ
เฮ้ย
ไอเวนพาเรียกนะ
เฮ้ย
บ้านเห็ด
เอาเลย
เฮ้ย
มีอีก
ตรงกำแพง
ทางเขา
Watch out!
หมด
กำแพงยัง
มีอีก
โอ้ลูกหมดแล้วป่ะ หมดแล้วมั้งอ่ะเหลืออีกตัวเดียวเล่นเลยนะ
ยัง
ผมไปรอฝั่งโน้นผมเชื่อว่าไหว
โอ้ยทำไมไม่ตายวะ
ในเว้นจริงด้วย
มีในเว้นอะ กระสุนไม่พอ
5ตัว หน้าผม
Watch out!
ใครเรานัดวะ
มัน ข้างหลัง
Marked a location.
โอ้พี่จ๊อบเกินไปพี่ จะตุยอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โหเวอร์
หมายถึงมันอะ
ไอ้นี่ airdrop airdrop airdrop
ไม่เห็นผม
บ้านหน้าปะเนี่ย
หมดปะเนี่ย
เฮ้ยหลังมี
สวย เมื่อกี้มันมีเสียงวิ่งมาตัวหนึ่งต้นไม้อีก
หน้าก็
ตัว
หน้า
เดี๋ยวหลัง
หลังอยู่หลังหลังเลย บ้านนี้
เอามันพี่ยิวสามตัวท้ายพี่
มือสามสวยงามเสมอ
ไม่เอา ไม่เอาสวยงามผมมาสวยงามตั้งแต่มือหนึ่งแล้วผม
โอ้ยเจ็บมากยิงตูดมัน
สวยพี่ยู
หมดแล้วเหลือสองตัวผมเอง
ไม่ได้ขอทนายเปิดหัวหน่อย
อ๋อขอบคุณของขวัญครับตดมารัวๆเลยเฮ้ย
โอ้โหไม่ทันได้ยิงเลย
We're the best.
ให้ส่งตดมาให้เต็มเลยอะ